นี่คือเสียงตีข้าวจากคุณป้า ได้ทำนาบนพื้นที่สามงาน คุณป้าจะเก็บข้าวไว้ทำพันธุ์ ก็เลยทำการเกี่ยวด้วยมือ แล้วก็ทำการนวดข้าวด้วยมือ สืบสานวิธีโบราณ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องจักรในการทำงานนั่นเอง สมัยโบราณนั่นเองจะทำการนวดข้าว โดยใช้ไม้ สองไม้ ใช้ปลายเชือกใช้ปลายไม้ใช้เชือกมัดไว้ แล้วก็ มัดกับ ในส่วนของ ข้าวนั่นเอง แล้วก็ทำการทุบๆเข้าไป สามสี่ รอบ เพื่อให้ข้าวหลุดออกมาจาก ต้นข้าวนั่นเอง อย่างที่เห็น จะเอามาทั้งหมดประมาณสี่อัน แล้วแต่แรงนะครับ คุณป้าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ก็แรงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ลักษณะการทำก็แบบนี้เลย แล้วก็ทำการใช้แรงเหวี่ยงฟาดลงไปที่พื้น ประมาณ สี่ถึงห้า รอบ กับสลับกับการเขย่าแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เม็ดข้าวร่วงนั่นเอง กับสถานการณ์ทุกวันนี้สถานการณ์ข้าวโลละ ห้าถึงแปด บาท บางคนบอกว่าข้าวราคา อ่าเท่ากับมาม่า ข้าวหนึ่งกิโลเท่ากับมาม่าหนึ่งซอง เป็น อ่าทำให้เกษตรกรนะครับท้อแท้กับการทำนามาก เช่นกันนะครับ ทุกวันนี้การทำนาข้าวถ้าจะทำเพื่อขายอย่าหวังผลเลยกับ รัฐบาลชุดนี้นะครับผมบอกได้เลยนะว่าราคาไม่แพง ฉะนั้นช่วงนี้เราจะเห็นว่าหลายคนจะทำการ อ่า เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะขายเลย เพราะว่าถ้าเก็บไว้ราคาก็ไม่ขึ้นนะครับ น้ำหนักก็ลดอ่าเราจะเห็นว่า หลายคนก็สามารถหาวิธีที่จะลดต้นทุนนะครับ อย่างคุณป้าเองก็ไม่อยากที่จะจ้างรถนะครับเพราะว่าข้าวตัวนี้สามงานเก็บไว้ทำพันธุ์ ก็เลยจะทำการตีด้วยมือตัวเอง นวดด้วยมือตัวเอง เพื่อที่จะได้เม็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพไม่ปลอมปนนั่นเอง นะฮะ นี่ฮะคุณป้าก็ใช้เวลา วันไหนที่ว่างครับคุณป้าก็จะทำการนวดตีไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนข้าวก็เกี่ยวอะไรก็เข็นมาตากไว้บนแปลงพื้นที่ของตัวเอง ให้แห้งแล้วก็ทำการนวดไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่ฮะ ตีไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ทำการปัดเศษไปเรื่อยๆเศษต่างๆนะที่ติดมากับตัวข้าวทำการปัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็ทำยังไงนะครับชีวิตของชาวนาเกษตรกรเรานะครับ เราต้องดิ้นรนทำมาหากินนะครับ เพราะว่าหลายคนจะทำแต่นาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ บางคนก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องทำนาเหมือนเดิมนะฮะ บางคนไม่มีช่องทางไม่มีน้ำนะครับ อ่าอาจจะมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่นนะครับ ก็เขาไม่พร้อมบางคนไม่พร้อมในเรื่องของน้ำปัจจัยต่างๆอ่าฉะนั้นคนที่เขาพร้อมเขาก็ทำได้นะครับ อ่าฉะนั้นผมก็เอาให้ดูหลายมุมมองนะครับสำหรับ อ่าแต่ละคนนะฮะ ฉะนั้นเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับต้องคัดให้ดี ถ้าเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีปลอมปนนะครับอย่างเช่น เม็ดแดงมาปนครับนิดเดียวโรงสีเขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ในส่วนของข้าวเราแล้ว อ่าฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับเม็ดพันธุ์นะครับต้องดูแลพิถีพิถันอย่างดีมากนะครับ ต้องใช้เวลานะฮะ อ่าอย่างที่เห็นเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับก็รู้ๆกันเลยนะครับผมราคาข้าวถูกมากเลยนะครับ อ่าครั้งที่ของต้นทุนทุกอย่างก็ขึ้นหมดนะครับ ปุ๋ยเขาขึ้นหมดนะครับแต่ข้าว หนักจริงๆนะฮะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ